สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็เราก็แพ็ครอบที่ส
มาใครไปด้วยหน่อยสามคน
หนึ่งสองสามสี่
รอบที่สองนะคะ วันนี้ ขนไปสองรอบนะคะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
วันนี้ขนไปสองรอบหลังจากแพ็คเสร็จแล้วนะคะแล้วก็
สิบสามอ้าวทำไมไม่ครบลูก เดี๋ยว
ข่าวดีแจกกันทุกคนนะคะได้กันทุกคนนะคะ
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
น้ำปลาร้านะคะ
หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเอง
ตอนนี้ก็นับแยกที่จะเอาไปโรงทาน
สิบสามเองลูก แดง
แล้วก็เอาไป
สิบสี่สิบห้าแดงสองแพ็ค
ให้กับบ้านสรศรีนะคะ
ใครอีกอ่ะ
อย่าไปร้อย
ยัง ยังไม่ครบอีกคนนึง
มาไป ครบแล้วเสือ
อีกคนนึงอ่ะ
อีกคนนึงเหรอ
ปลาไปเลย
ไปเราก็มาถึงไปรษณีย์บ้านม่วงแล้วนะคะ ก็ ช่วยกันยกลงนะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะชมคลิปเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มีน้องฟ้าน้องเฟิร์นแล้วก็เสือแล้วก็ป้าดานะคะ มารถคุณอนุวัฒน์นะคะ จ้ะ ให้ เอฟ ซี ช่วยชมคลิปให้ไม่ข้ามด่านด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ แม่ดาไม่ได้เอาขามานะคะ มาช่วยกันยกลงนะคะ
ได้ ได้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  ได้เชื่อค่อยค่อยมีประสบการณ์
ได้เนาะ
ได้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 
ได้ ได้ แซ่บนัว
ไปคนจะบาลานซ์ หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แต่ได้รอบินแป๊บนึง รอบินมาทำ บินเมื่อเช้าเดี๋ยวเข้าให้ ไปขี้เกียจเดินกลับเข้าไป
เอ้าเอ้าเสือล้มแล้ว
ไม่เป็นไรก็ไปตัดออกใช่ไหม
ในที่สุดก็ เสร็จแล้วนะคะ แม่ค้าสวยพ่อค้าใจดีคงจะแบบว่า
โอ้ยตาย
พิเศษนะ
ตาย
พิเศษครับ เราซื้อเขาพิเศษอยู่แล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ทำให้อร่อยอร่อย
บอกด้วยบอกต่อๆไปเลยนะครับว่า
ครับ
ถ้ามาบ้านม่วงไม่กินผัดไทยร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงบ้านม่วง
บ้านม่วง
โอ
อ่า
โอ้ยข้อบคุณมากค่ะ
ครับ
โอ้
เอ๊ะหรือผู้ใหญ่ใจดี
มาดู
เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะเป็นเจ้าภาพโรงทาน เออ
ลงทานในวันงานบวงสรวง
งานบวงสรวงนี่ไง
วันนี้เราถามว่าทำได้กี่ร้อยห่อ
อ๋อ
ทำได้วันละยี่สิบสามสิบเนี่ย
เออ ถ้าทำโรงทานสงสัยจะต้องได้หา
ทำโรงทาน
คนงานช่วย
สองร้อยน่าจะได้
ช่วยห่อ
ร้อย
อ๋อสองร้อยก็น่าจะ
สองร้อยได้
พอแย่งกันแน่เลย
ได้
สองร้อยน่าจะได้ค่ะแต่ว่าต้องขอเวลา
ได้ได้สองร้อยได้
อ่า
ต้องเอาต้องเอาชามเล็ก
เปลี่ยนเป็นเป็นอ๋อลดลดขนาดใช่ไหมลด
ครับ
ขนาดเล็กขึ้นมาเพราะจะได้โฆษณาไปด้วย
ลงสักครึ่งหนึ่ง
เนาะ
เออ
ทำเป็นกล่องเล็กกล่องใหญ่ทำเป็นสองกล่อง
ใช่
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเจ้าภาพมาให้นะ
อ่
ครับครับขอบคุณ
จ้าขอบคุณ
เอา
า
ครับ
มากค่ะ
สักห้าร้อยทีนี้
ครับ
เพราะมันอร่อยที่สุดของบ้านม่วง
ไหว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 
ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทำทั้ง
ก็อยากให้เอฟซีได้ชิมไง
ไม่
คืนนะ
กลางวัน
ทำทั้งวันทั้งคืนนะคะ
โอ้โห
ถ้า
ได้ไหมได้ไหมเนี่ย
โอ้ดูกุ้งไหมนะดูกุ้ง
ถ้าไปผัดที่นู่นเลยอ่ะ
ฮะ
ดูกุ้ง
ต้องไปผัด
โอ้โห
ตัวใหญ่ๆไง
ไม่ได้ห่อได้ผัดเองครับ
อร่อยจริงเดี๋ยวมี
กุ้งตัวโตดาด้า
ผัดห่อบัวทัน
กุ้งตัวใหญ่มาก
ต้องไปผัดที่งานเลย
อืม
ก็ต้องไปผัดที่งานครับไปผัดที่งานเลย
พอดีสั่งไว้แล้วยังไม่ไปเอานะเนี่ย
อ๋
เอา
ยังต้องไปเอา
อ๋อ
อ
ถ้าผัดที่งานน่าจะได้
เดี๋ยวก็ต้องไปเอาเพิ่ม
ค่ะ
สองร้อยน่าจะได้นะ
สองร้อย
สองร้อยได้
ไม่ใช่เอาเอากล่องเล็กสี่ร้อยถ้าสองร้อยก็เป็น
เฮ้ย
เรามี
งบประมาณไม่กี่พันเองเนี่ย
สูตรลับเคล็ดลับ
ใช่ค่ะ
ไม่เท่าไหร่
ก็ ก็ก็คิดเป็นค่า ค่ากล่องไปเลยค่ะไม่ต้องคิดราคาเหมาเป็นเป็นกล่องไปเลย
เออที่ที่ราคาเลย
อ๋อ
ก็กล่องที่กล่องเล็กนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
กล่องคิดให้กล่องยี่สิบห้าบาท ก็กล่องเล็กไงก็แบ่งครึ่งอ่ะ
ตอนนี้
น่า
แบ่ง
ห้าบาท
สนใจน่าสนใจ
สี่สิบบาทแบ่งครึ่ง
แต่แต่ว่ามันมันไม่ได้กุ้งทุกห่อนะ
มันจะไม่ได้กุ้งนะคะเพราะว่า
ครับเพราะกุ้ง
ก็เพิ่มค่ากุ้งไปเป็นสามสิบบาทก็แล้วกันนั่นแหละเอา
ต้นทุนมันสูง
อ่า
สามสิบบาทก็ห่อเล็กหน่อยห่อเล็กหน่อยเพราะมันไปแจก
สามสิบบาทมันก็ได้ตัวเดียว
ก็ตัวเดียวพอ
อ่าตัวเดียวเพราะ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ว่ากุ้งแพงมากนะ
ก็อร่อยแล้วเออ
พอตัวเดียวพอแล้ว
กุ้งกุ้งนี่มันตกตัวละแปดบาทนะ
โอ้เอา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 ตัวเดียวตัวเดียว
อืม ตัวเดียวพอ
ตัวเดียวห่อ
ตัวละแปด
เรา
ห่อ
บาทยังยังยังไม่ได้ขึ้น
จะได้หาสปอนเซอร์
เพราะว่า
กระทะนะ
ห่อละตัว
เพราะว่าคณะว่าเขาก็คิดราคาส่งให้ตัวใหญ่นี่ก็สองหกสองเจ็ดแล้วนะคะ
ครับ
อื
ครับ
เอาเป็นว่า
ผม
ก็ถือว่า
คำนวณ
เอา
แพง
หมดแล้ว
เป็นว่า
อยู่เพราะว่าหนูมาซื้อ
ตัวไม่ต้องโตนะ
ครับ
ห่อไม่ต้องใหญ่นะ
ขายครั้งแรก แค่ร้อยหกสิบเอง
ครับครับ
ห่อละสามสิบ
แต่ตอนนี้มัน
อืม
บาทเราจะ
ไม่ใช่
ครับ
แล้วเราก็ยังขายในราคาที่ไม่ไม่สูง
เอาสักสองร้อยห่อ สี่ร้อยห่อ
สี่ร้อยห่อ
สี่หกยี่สิบสี่โอ้ไหวไหมอ่ะเป็นลมก่อนทำไม
ไป
อืม
ได้ได้ได้
สองหมื่นกว่านี้เป็นลมนะ
หนูว่าหนูต้อง
ต้องต้องหาทีม
ต้อง
ต้องตาย
งานช่วยไหม
ต้องหาคนช่วยห่อแล้ว
แน่เลยใช่หนูต้องตายแน่ๆเลย
ได้ได้ได้ ถ้าถ้าถ้าเป็นกล่องอะได้อยู่
ไม่ไม่ตายตายไม่ได้ตายไม่ได้
ครับ
หนูต้องตายแน่ๆเลยค่ะ
พิเศษ
เอาไหน เอฟ ซี ครับใครสนใจนี่ครับ
พิเศษเลย
<laughs> ต้องตายแน่ๆเลย
เอาไข่
ช่างภาพมาช่วยกันเป็น
เอาค่ะ
อันนี้คือจะได้กุ้งสองตัวนะ
ช่างภาพ นะครับ ถ้า
ใช่
ฮะที่
ทำดี
ค่ะ
ขายอยู่เนาะ
เราจะจ้างทุกปีถ้าทำไม่ดีเราจ้างปีเดียว
ครับ
นะเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้น
จ้า ยินดีค่ะ
ดูห่อง่ายๆเนาะห่อสวยด้วย
คือถ้าเอฟซีที่มางานบวงสรวงได้ชิมรับรองจ้อง
<laughs>
เดือดร้อนแล้วทีเนี้ยจะไปตามหากินที่ไหน
นี่นะ หกสาม หกสามสิบแปดหมื่นแปด
แม่ค้าตายดิ
ครับ
หมื่นแปดได้หก สี่สามสิบสองหมื่นสอง สี่สามสิบสองหมื่นสอง หกโอ้
ก็แล้วแต่แล้วแต่เจ้าภาพเนาะเราจะได้สัก
แล้วแต่เจ้าภาพใช่ไหม
เออมันมีไหมเนี่ย
อ่า
คะ
จะได้
ไม่แน่มีคนเลยเพราะว่ามันงบไม่เยอะไง
อ่า จะได้สี่ร้อยหรือว่าได้หกร้อยห่อ
ครับ ประมาณนี้แหละ หลักหลักหมื่นยังได้อยู่
ครับ
ห้าร้อยคนได้อยู่มั้ง เอาว่ากระทะใหญ่ๆกว่านี้หน่อย
เต็มที่แล้วพี่
เจ็บ กดผัดได้แค่นี้นะครับ
ลองห่อดูไหมลองห่อดูไหม
สี่ร้อยห่อ
นะ ก็มี
สี่
ดูว่าง่ายแต่มันไม่ง่ายนะคะเพราะมันร้อน
ผู้ใหญ่ใจบุญท่านไหนสนใจนะฮะอยากจะลง
สี่สาม
ก๋วยเตี๋ยวเออนี่มัน
สี่สาม
อร่อย
สามสี่ร้อยหมื่นสอง
หมื่นสองหมื่นสองนะครับโอ้โหได้สี่ร้อยห่อ
อืม ก็กำลังดีนะ
ครับแค่เอาพ่อค้าไปยืนผัดเฉยๆก็คุ้มแล้ว
หมื่น
ค่ะ
มือหมื่นสองหมื่นสองนะหักค่าลงค่าแรงแล้วผมได้กำไรประมาณ
ยืนผัด
หกร้อยนี่แหละ
ของไม่แพงมาก
ของมันแพงครับ
ของมันม่วงนะแพงอีหลีเลยค่ะ
ครับ
หนูยอมเลย ค้าขายอยู่บ้านม่วงนี่ต้องสู้
พี่พี่
ถั่วป่นเขาก็ทำเองนะเขาไม่ได้ซื้อ
ผม ว่าพี่ มีคนบอกว่าพี่
แต่
อ่า
อยู่กำแพงเพชร
สำเร็จมาจาก
แต่
พี่อยู่
ตลาด
ว่า
ไม่ได้ซื้อสำเร็จค่ะ
ส่วนไหนของกำแพงเพชร
แต่ว่า
ผมผมอยู่ไม่นานครับ
เขามา มาคั่วมาป่นเองแต่
อ๋อเหรอครับ ครับ
ไม่
ว่า
เวลา
ดูกุ้งสิอู้น่ากินจัง
ผมเรียนโรงเรียนบ้านเนินกลอย
เวลา เอฟ
อ๋อเหรอ
เวลา
ที่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทุ่ง
อืม
ทุ่งมหาชัยไทรงาม
เขามาเข้าแถวรอเอาแล้วมันหมดแล้วล่ะจะทำ
อ๋อ
ตำบลทุ่งมหาชัย
ยังไงไม่สงสารเลย
นับต้องนับไง
แถวยาวยาวน่ะไม่สงสารเขาเหรอ
ไม่เราต้องนับไงว่าตอนเนี้ย
เรียนต่ออยู่มหาลัยราชภัฏกำแพงเพชร
มันไปจะเท่าไหร่แล้วเหลืออีกเท่าไหร่อ่า
อ๋อ อ๋อต้องนับไว้เนาะ
อ่าจำนวนที่แถวเราต้องชัวร์อยู่แล้วว่าเออ
ผมได้ไปอยู่
ค่ะได้
ตอนนี้เหลือกี่คนเหลือกี่ห่อ
ได้แล้วนะคะ สี่ห่อ
อืมน่ากินมาก
โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ใหญ่นะคะที่
สี่กระสอบเน้นๆเลย
อ้าวลืม
เลี้ยงเด้
ค่ะ
จ่ายตังค์เดี๋ยวก่อนนะครับเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้
อ
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ เอาสแกนจ่าย
ขอบ ขอบคุณค่ะขอบ
ขอบคุณนะฮะคลิปนี้
อุ้ย
ขอบคุณคุณอนุวัฒน์นะ
ขอบคุณนี่นี่ผู้ใหญ่ใจดีด้วย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เลี้ยงนะคะ
อุ้ย ตายแล้ว
เอา
ขอยืมตังค์ร้อยหนึ่ง ไม่มีตังค์ลืมตัวไป คิดแต่สแกน
เดี๋ยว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 
โอ้ไปกับถัง
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบขอบคุณนะคะ ช่วยชมคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ว้าว ผัดไทยกุ้งสดห่อใหญ่ๆโตๆ
ทำไมนอนน้องมาไหม มีเมียสวยลำบาก
ไปแวะซื้อน้ำนะคะห้าร้อยนะคะห้าร้อยบาทนะคะ
ไม่ต้องมาเอาเองก็ได้
เอาไปเอาไปกินที่ครัวกลางนะคะ
ไหนกี่ผ่านไหม
ถามว่าขายเท่าไหร่ก็ขายยี่สิบห้าเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่เพียงแต่ว่าแล้วแต่เราจะจัดโปรมันจะมีราคาโปรให้อยู่ ซื้อสิบสองแพ็คแบบนึงก็จะตกประมาณ
อืม
ยี่สิบสามบาท
ก็เหมือนเดิม
ขายตามราคาโปรของโรงแรมเขา
ผู้ใหญ่ใจดี สั่งซื้อน้ำไปไว้ที่ครัวกลางอีกแล้วนะครับผม
เอ็มร้อยนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีสั่งน้ำไว้ครัวกลางอีกแล้วนะคะห้าร้อยบาทนะคะ
ได้กี่แพ็คครับเนี่ย
ยี่สิบแพ็คครับ
อ๋อยี่สิบแถมหนึ่งอ้าว
อันนี้สองแพ็คราคาก็จัดโปรด้วย สองแถมหนึ่ง
เขามีอะไรกัน
เพราะว่าเขาซ้อมมั้งครับ
อ๋อ